สิบห้าปีแห่งเส้นทางบุญ อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ โหราจารย์แห่งล้านนา ผู้เปิดนิมิตบุญและกรรม อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ เกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคนรักการอ่านมาตั้งแต่เด็ก ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ พุทธชาดก พระไตรปิฎกในพุทธศาสนา รวมทั้งชอบศึกษาเรื่องความลี้ลับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นพิเศษ โดยเฉพาะคาถาอาคม ผีสาง ไสยเวท ไสยศาสตร์ ชอบเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตำราโหราศาสตร์ หนังสือกราฟชีวิต ตำราทำนายชะตา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นสูงสุดจากวิทยาลัยครู จังหวัดเชียงใหม่ รับราชการเป็นคุณครูสอนหนังสืออยู่บนดอย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะเวลา สิบหก ปี และทำธุรกิจส่วนตัวกว่า สอง ปี แต่ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่ทางโลกเท่าที่ควร อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ ได้พบเหตุการณ์มหัศจรรย์ตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ โดยเห็นวิญญาณตัวเองออกจากร่าง และครั้งนี้เองที่ได้พบกับองค์หลวงปู่เฒ่าเกวลัน ซึ่งเป็นบรมครูและทราบในภายหลังว่าเป็นการสืบสายลูกศิษย์ที่สืบทอดกันมาประมาณ สามพัน ปีก่อนพุทธกาล ชีวิตพลิกผันเมื่ออายุ สามสิบห้า ปี เพราะตายและฝืนจึงทำให้สามารถเห็นนิมิตต่างๆ โดยการสัมผัสพลังจิตพิเศษจากญาณบารมีของครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมา โดยมีบารมีจิตหลวงปู่เฒ่าเกวลัน แห่งเทือกเขาหิมาลัย เป็นองค์ปฐมเอก ณวิหารหลวงปู่แห่งนี้ จึงทำให้ชีวิตพลิกผันมาเดินบนเส้นทางบุญ โดยตั้งปณิธานแน่วแน่ในการสืบสานพระศาสนาและรักษาแผ่นดิน อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ ได้มอบกายถวายชีวิตเพื่อทำหน้าที่สืบสานศาสนารักษาแผ่นดิน มาเป็นเวลายาวนานกว่า สิบห้า ปี ปรากฏแก่แผ่นดินทั้งทางด้าน ศาสนวัตถุ ศาสนธรรม ศาสนบุคคล และศาสนพิธี ผลงานด้านศาสนวัตถุช่วยค้ำชูบำรุงศาสนสถานและศาสนวัตถุ ผลงานด้านศาสนธรรม อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ เป็นผู้นำศิษยานุศิษย์รวมถึงประชาชนทั่วไป ประพฤติปฏิบัติในทางสุปฏิปันโนที่สอดคล้องแนวทางคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายใต้ร่มฉัตรบารมีขององค์หลวงปู่เฒ่าเกวลันแห่งเทือกเขาหิมาลัย เผยแพร่คำสอนตามแนวทางพระพุทธองค์ เผยแผ่ความมหัศจรรย์แห่งบุญและกรรมผ่านหนังสือเปิดนิมิตหนึ่งและสอง ผลงานด้านศาสนบุคคล นำพาพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าสู่แสงสว่างแห่งบุญ ผลงานด้านศาสนพิธี ในการสร้างงานบุญมหากุศลของวิหารหลวงปู่ถือเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่โดยอาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศได้ชักชวนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าสร้างพลานิสงส์ผลบุญเป็นที่ตั้งซึ่งในหนึ่งปีจะมีการประกอบพิธีงานบุญมหากุศลจำนวนสามครั้งคือ พิธีไหว้ครูในช่วงเดือนเมษายน พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลในช่วงเดือนกรกฎาคม และพิธีทอดกฐินมหากุศลในช่วงเดือนพฤศจิกายนติดต่อกันมาเป็นเวลานานหลายปี อาจารย์วารินทร์ บัววิรัตน์เลิศ นับเป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เป็นผู้เสียสละตนเพื่อนำพาคนไทยทุกคนสู่แสงสว่างของชีวิต ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในอันที่จะนำพาพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าร่วมสร้างพลานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ตามหน้าที่ที่แท้จริงของข้าพเจ้าคือการสืบสานพระพุทธศาสนาและรักษาแผ่นดินไทยให้คงอยู่สืบไปเถิด